เครื่องชงแบรนด์ WEGA รุ่น New Polaris EVD 2 หัวชง เครื่องชงกาแฟขนาด 2 หัวชง เหมาะสำหรับประกอบธุรกิจขนาดกลางขึ้นไป ความสามารถในการทำกาแฟ 300-400 แก้วต่อวัน มีระบบ Infusion Chamber ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับการสกัดน้ำกาแฟให้ได้รสชาติที่ดีมากขึ้น วัสดุหม้อต้ม ทองแดง ความจุหม้อต้ม 12 ลิตร ในส่วนของการเปิดปิดเครื่องนะคะ ปุ่มกดจะอยู่ด้านซ้ายของเครื่องนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ดันขึ้นนะคะ จะเป็นการเปิดเครื่องค่ะ ส่วนดันลงนะคะ จะเป็นการปิดเครื่องค่ะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นในส่วนของเกจวัดแรงดันบาร์นะคะ ด้านบนนะคะ จะเป็นวัดแรงดันบาร์ในส่วนของ boiler หรือหม้อต้ม ด้านล่างนะคะ จะเป็นวัดแรงดันบาร์ในการสกัดน้ำกาแฟค่ะ ในส่วนของการ steam เครื่องชงและน้ำร้อนนะคะ รุ่นนี้นะคะจะพิเศษนะคะ จะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะ ตัวใช้งานก้าน steam นะคะ จะเป็นการยกขึ้นค่ะ และดันลงค่ะ จะมีทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนน้ำร้อนนะคะ จะเป็นปุ่มด้านตรงกลางค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ดันลงไปค่ะ น้ำร้อนจะออกนะคะ ส่วนวิธีการปิดก็คือดันอีกรอบหนึ่งค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีจอแสดงนะคะ สถานะ การใช้งานนะคะ จะมีอุณหภูมิในหม้อต้มนะคะ แล้วก็จะมีแสดง วันเวลาของ ตัวเครื่องค่ะ ในเรื่องของปุ่มกดนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ปุ่มนะคะ สามารถตั้งน้ำตัวออโต้ได้นะคะ และปุ่มสุดท้ายนะคะ จะเป็นปุ่มกดแบบ manual หรือปุ่มกดในการเข้า โปรแกรมค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ลูกค้ากดลงไปค่ะ แล้วก็ในด้านนี้นะคะ จะเป็นของปุ่ม manual ของเครื่องนะคะ แยกมาให้อีกอย่างละปุ่มนะคะ 1 อันนี้จะเป็นหัวชงแรกนะคะ แล้วก็เป็นหัวชงที่ 2 ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีพิเศษในส่วนของตัวเครื่องด้านข้างนะคะ จะมีไฟ LED นะคะส่องสว่างรอบเครื่องเลยค่ะ ในส่วนของปุ่มเปิดปิดตัวหลอดไฟนะคะ จะอยู่ด้านล่างของเครื่องนะคะ วิธีการใช้งานก็คือดันขึ้นค่ะ